สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ฮักแพงของตุสิทธิ์เบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเนาะ สบายดีเบิดสุขุสุคน เบิดสมองสุบอนพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิเป็นพี่น้องอยู่ทางฝั่งไทย พี่น้องฝั่งลาวแล้วก็พี่น้องทาง ต่างประเทศพี่น้องเนาะ เป็นยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านพี่น้องเนาะเข้าสู่ช่องของตุสิทธิ์ ปันสุขอีกแล้วพี่น้องเนาะ โดยพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายเลยมื้อนี้พี่น้องเนาะ เพียงแต่ว่ามีโอกาสเนาะเพราะบ่ได้ไปทางใดพี่น้องมื้อนี้ บ่ได้ไปทางใดแล้วก็ มีโอกาสก็ มานั่งลิ้นมานั่งลมกันกับ เอฟ ซี นี่แหละพี่น้องเนาะ คิดก็ได้ อ่ากับ เอฟ ซี พี่น้องเนาะ คือว่า อยากออกมาขอบใจขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆคนหลายๆท่าน แล้วกับพี่น้อง พี่น้องฝั่งไทยพี่น้องฝั่งลาวแล้วกับพี่น้องทางต่างประเทศพี่น้องไอ้เนาะ เอฟ ซี อ่าผู้ที่อยู่เคียงข้างตุชิตแต่ต้น ถึงปัจจุบันนี้แหละพี่น้องไอ้เนาะ มีกำลังใจหลายพี่น้องเอ้ย คือว่า เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงฝนตกแน่พี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้สู่ไปทางใดพี่น้องเอ้ยเนาะฝนตก ไปทางใดก็ยากว่าซั่นซาพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ได้นั่งลิ้นนั่งล้มกันพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็สิมาเว้าหลายๆเรื่องหลายๆราวอยู่พี่น้องหลายประเด็น ว่าจังซั่นซะพี่น้องเอ้ยเนาะก่อนอื่นเบิดกะ ขอบบุญขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆคนเด้อที่อยู่ติดตามอยู่เคียงข้างแล้วก็คอมเมนต์ให้ กำลังใจมาโดยตลอดแล้วก็ บางคนกับเพิ่นก็เอาเงินใส่น้ำหมอกน้ำมันให้ เนาะตุชิตกะ สิพยายามเฮ็ดให้เต็มที่แล้วก็เฮ็ดให้ดีที่สุดเด้อพี่น้องเนาะ ก็คือว่ามื้อเช้านี้พี่น้องเนาะมื้อเช้านี้ก็ได้ไปแล้วไปว่าสิไปส่งลูกสาวไปโรงเรียนพี่น้องเนาะ ว่าสิไปหาน้องไอเดีย ไปโรงเรียนแต่ว่า อ่า น้องไอเดียบัด พ่อเฒ่าเพิ่นพาไปตลาดพี่น้องเนาะ พ่อเฒ่าเพิ่นมาหยังพามาตลาดมาหยังก็บ่ฮู้ดอกพอดีก็เลยอ่ะ ก็เลยว่าบ่ได้ไปส่งน้องไปโรงเรียนซ้ำเนาะ คือมือมือก่อนเอาฝนตกแห้งพี่น้องไปบ่ได้ เพราะว่าเป็นหยังจังยกประเด็นนี้ นะพี่น้องเนาะขึ้นมาเว้าก็คือว่ามี เอฟ ซี เนาะเป็นห่วงมาพี่น้องเนาะมีพี่น้องเป็นห่วงมาว่า ตุสิทธิ์ทำไมช่วงนี้ไม่ไปหาน้องไอเดียบ้างเลย ก็คือว่าอยากไปอยู่เด้อพี่น้องเนาะอยากไปอยากไปจนใจจะขาดไปเลยพี่น้องเนาะแต่ว่า ไปบ่ได้พี่น้องเนาะฝนก็ตก ฝนตกทางยาก ยังขี่รถจักรไปนี่ก็เปียกเพื่อไปฮอดกับพี่น้องเนาะ ก็เป็นห่วงอยู่พี่น้องเนาะเป็นห่วงหลายอันหลายแนวยัน เรื่องการทำการเฮียนน้องนี่แหละกะ เพราะว่า เฮียนก็ได้เฮียนซ้ำห้องเก่าอะไรพี่น้องเนาะ ก็จะประมาณนั้นคือเรื่องน้องไอเดียพี่น้องเนาะ ตัดจบไปบาดนี้ แล้วก็มาต่อเรื่องอ่าเกี่ยวกับ อะไรพี่น้อง เกี่ยวกับ ความ สัมพันธ์ระหว่างสองประเทศเฮาเนาะ พี่น้องฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวเฮา เพราะว่า ยกประเด็นนี้ขึ้นมาว่าอีกก่อนพี่น้องเนาะเรื่องที่ว่า กำลังเป็นกระแส ที่ว่า รักข้ามโขงอะไรพี่น้องเนาะแล้วก็มีอัน อ่า หนุ่มไทย หนุ่มไทยจะหักกับสาวลาว มันจะมีข้อยุ่งยากบ่พี่น้องเนาะ ผิดกฎหมายบ่ ระหว่างกฎหมายฝั่งลาวเฮานะพี่น้องเนาะ แล้วก็ ข้ามมาเพิ่นสิจับบ่ พี่น้องเนาะ ก็มันสิเกิด การ ชาวลาวนี่หลอกลวงบ่มันหลายอันหลายแนวอีหลีเลยพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็เป็นกระแส หลาย แต่ว่าตุสิเชื่อว่าพี่น้องเนาะ ระหว่างสองประเทศเฮานี่ก็ ส่วนใหญ่แล้วก็ มันก็หักเพลงกันหลายเลยพี่น้องเนาะ หลายกว่าสั่งกันพี่น้องไอ้ตุสิทธิ์ว่าเนาะ อาตุสิทธิ์จะมาว่าประเด็นเรื่องนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อธิบายให้หลายๆคนที่ว่ายังบ่เข้าใจ เนาะแต่ส่วนหลายก็เข้าใจเนาะแล้วก็ส่วนหลายก็มีแต่ให้กำลังใจ พี่น้องเอ้ย เนาะ อ่า บางเทื่อเฮาไปเฮ็ดคลิปแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะตุสิทธิ์นี่ไปเฮ็ดคลิป นับแต่คลิปช่วยเหลือนับแต่คลิปเป็นสะพานบุญสะพานหักมาหลายคลิป แต่ก็มันปราศจากบ่ได้ที่ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะอาถ้า คลิปใดมันเป็นกระแสเนี่ยเฮาจะปราศจากบ่ได้เกี่ยวกับ คอมเมนต์ที่ว่าบ่ดีว่าสั้นๆพี่น้องเนาะแต่ตุสิทธิ์ก็จะ หยิบเอาแต่คอมเมนต์ดีๆมาเป็นกำลังใจส่วนคอมเมนต์บ่ดีก็ บ่ว่ากันเนาะปล่อยผ่านพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คือว่าช่วงนี้กำลังเป็นประเด็นกับที่ว่าถ้าสมมุติว่า บ่าวละบ่าวไทยเนาะข้ามมา คนไทยข้ามมาท่องเที่ยวอย่างที่ ตำรวจลาวสิจับพี่น้องเนาะ ตัวคิดว่าบ่แม่นดอกพี่น้องบ่แม่นบ่มีดอก ถ้ามาถือกฎหมายเนาะพี่น้องเนาะ มีพาสปอร์ตมีหนังสือเดินทาง มีครบเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง บ่มีดอกพี่น้องเนาะบ่มีบ่มีตุสิตว่าเนาะคันมาท่องเที่ยว มากราบไหว้พระธาตุโพนพระธาตุอิงฮังแม่งจังซี่ก็เห็นผู้ใหญ่พี่น้องทางฝั่งไทยก็มาหลายอยู่เลยพี่น้องเพิ่นก็บ่ได้จับบ่ได้ บ่ผูกดอกพี่น้องเนาะ เฮามาเยี่ยมมายามกันพี่น้องเนาะ หรือว่าเพิ่นจับบ่เฮ็ดตุสิตกะ บ่แน่ใจแต่ว่าแน่ใจบ่จับนะตุสิตว่าเนาะจับดอกบ่จับดอกพี่น้องเนาะ อืม เพิ่นตุสิตเนี่ยเห็นป้ายรถรถไทยอะเนาะ แบบว่าเพิ่นมาส่งคนลาวฮอดพี่ส่งเครื่องส่งของมาฮอดพี่รถถอกรถทัวร์มันหยังกะ ตุสิตก็เห็นขามมาอยู่ได้พี่น้องเนาะเพิ่นก็ขามมาอยู่ ขามมาอยู่ได้พี่น้องเลย ตุสิตเห็นขามมาตลอดพี่น้องเนาะเมื่อเช้านี้ก็เห็นป้ายรถไทยอยู่เพิ่นบ่จับดอกเนาะ อ่ามันเป็นเพียงแต่ บางคนก็หยิบมาเว้าให้มันเป็นกระแสซื่อๆเนาะ อันนี้ตุสิตว่าบ่จับอยู่ซื่อๆเพิ่นสิไปจับเนาะพี่น้องเนาะเฮาบ่ได้เฮ็ดหยังผิดเฮามาเที่ยวก็คือมาเที่ยวเนาะบ่จับดอกเนาะเพิ่นก็มีเหตุผลอยู่แล้วเพิ่นก็บ่ปานนั้นดอกเนาะซุมสี่ซุมห้าสิไปจับพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ก็ให้คิดใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะบ่แม่นดอกพี่น้องเอ้ย ตำรวจบ้านเฮาก็บ่ถึงขนาดนั้นดอกตำรวจลาวเฮาก็ ตำรวจดีก็มีหลายเด้พี่น้องเอ้ยเนาะตำรวจบ่ดีก็มีคือกันแต่ส่วน ส่วนหลายนี่ก็ตำรวจดีนี่ก็มีหลายพี่น้องเอ้ยบ่มีดอกอยู่ซื่อเพิ่นสิจับบ่มีบ่มีพี่น้องเนาะอันนี้ตุสิทธิ์ก็ ยืนยันได้ตุสิทธิ์ว่าเนาะบ่มีดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม ยันเขามาลักลอบเขามาแบบผิดกฎหมายบ่มีพาสปอร์ตบ่มีหยังแหละ มาทางเรือทางหยังนั่นเออเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นอาจจะจับเทะแบบนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าหรือว่ามาสั่ง คดีสั่งความวุ่นวายเนาะเพิ่นจับแท้คนลาวเฮาก็จับคือกัน ถ้าว่าเพิ่นถ้าว่าคนลาวเฮาไปเฮ็ดผิดอยู่ไทยนี่เพิ่นก็จับคือกันเด้เนาะพี่น้องเนาะแม่นบ่เลยถ้าเฮาไปเฮ็ดเวียกแล้วเฮาสั่งความวุ่นวายให้เพิ่นเพิ่นก็จับคือกันฝั่งไทยเนาะตุสิเคยไปแต่ว่า ยกตัวอย่าง ไปอยู่นี่แต่ว่าคันว่ามีเฮามีบัตรสปอร์ตเนาะ เฮามีหนังสือเดินทางเฮามีครบเนาะบัตรแรงงานมันอย่างดี อยู่ไทยนี่ถือว่าจากว่า เฮาอยากไปไสก็ได้พี่น้องเนาะเฮาอยากไปทำงานอยู่ไสก็ได้ไปไสก็ได้บ่มีไปเฮ็ดหยังเฮาพี่น้องเนาะ ถือว่า ดีดีดีหลายเลยพี่น้องเนาะเพราะว่าตัวตัวชิดเคยไปอยู่ เคยไปอยู่หลายเทื่อเนาะ หลายปีเลยแหละไปอยู่ไทยนี่เด้อตุชิดสิเล่าสู่ฟังเนาะ ตุชิดเคยไปอยู่บางบอนหนองแขมนี่ก็เคยไปอยู่ บางบอนหนองแขมนี่งามวงวานนี่พี่น้องเนาะ อ่าห้าแยกปากเกร็ดพี่น้องเอ้ยเนาะเคยไปทำงานอ่าอยู่ตลาดไปขายไก่ไก่ทอดไก่ต้มน้ำปลาพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่กับเฮียเพิ่น แล้วก็ไปยกน้ำแข็งอยู่อ่าแถว อ่าเขาเอิ้นแถวหยังก็พี่น้องเอ้ยเนาะ แถวโรงงานน้ำแข็งหลายๆตัวนี้ตัวชิดบ่จื้อ แล้วก็บางบอนน้องแคมนี่ตัวชิดได้ไปขายอุปกรณ์ก่อสร้างพี่น้องเอ้ยเนาะ ตู้ชิดไปทุกเทื่อนี่มีบัตรพี่น้องเอ้ยพาสปอร์ตเนาะ พาสปอร์ตบัตรอ่า งานพี่น้องเอ้ยไปเพิ่นกะเพื่อตำรวจเขามากวดเขาก็ให้บัตรเพิ่นเบิ่งเพิ่นกะบ่ได้ว่าหยังมีแต่เพิ่นเตือนว่า เดี๋ยวบัตรจะหมดแล้วอย่าลืมไปต่อบัตรนะน้องว่าอย่าลืมไปต่อบัตรนะไอ้หนูเพิ่นก็ว่าอย่างซี่เนาะตำรวจเพิ่นมากวดจ้ะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า สิประมาณนี้อะไรพี่น้องเอ้ยเนาะตัวคิดว่ากับอันยกตัวอย่างอีกเนาะ อ่าเรื่อง พี่น้องฝั่งไทยนี่ ถือว่า ในสายตาของตุชิตนี่ตุชิตว่าดีหลายพี่น้องฝั่งไทยนี่ดีดีเลยแหละพี่น้องเนาะ เพราะว่า บ่ได้ประมาทญาติคุณเพิ่นพี่น้องเนาะ หาว่าเรื่องอดีตตัวใดผ่านมากับอันนั้นกับบ่ฮู้เนาะที่ว่าเฮ็ดให้เฮาเออเป็นอคติ บาดหมางกันมาคือเรื่องคราวตะกี้ประวัติศาสตร์มันกะ เฮาเว้ามามันกะ มันกะสิคิดให้ให้เกิดอ่า เครียดชังกันซื่อคือปัจจุบันเฮาฮักแพงกันดีกว่าพี่น้องเอ้ยเนาะฮักแพงกันดีกว่า อ่าคือถ้าบ่มี พี่น้องฝั่งไทยนี่อ้าพี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่านักเติบตุชิตว่านักเติบอันนี้ก็สิเอามาเว้าอีก นักเติบพี่น้องเอ้ยนักคือหยัง หนึ่งผู้ที่บ่มีการศึกษาบ่ได้ร่ำบ่ได้เรียนพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่มีการศึกษาบ่ได้เรียน นี่สิ บ่มีความเวียกเหตุงานทำพี่น้องบางคนบ่มีให้บ่มีนาบางคนจะสิไปอยู่ไสเนาะบ่มีให้บ่มีนาบ่มีความรู้หยังเบิด แต่อยู่ลาวเฮานี่บัด หนึ่งแรงงานก็ต่ำก็บ่ได้ประมาทเนาะพี่น้องเนาะแรงงานก็ต่ำอหลีแรงงานต่ำแล้วก็ ค่าแรงงานน่ะนะพี่น้องเอ้ยเนาะต่ำบัดนี้มันบ่กุ้มกินบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะนอกจากเฮามีความรู้มีความสามารถเฮาจังสามารถเฮ็ดเวียกที่ว่าเก่งแล้วก็เงินเดือนสูงได้เพราะว่ามันหายากได้บัดนี้พี่น้องความรู้เฮาบัดบ่มีเนาะสมัยชาวนาเฮียนก็บ่จบ อ่านบัดนี้แหละเฮ็ดเอาได้บัดนี้ทางออกไปไทยพี่น้องเอ้ยเนาะมีเงินหน่อยนึงมีเงินหน่อยนึงหรือว่าบ่มีก็ไปยืมไปกู้ยืมมาเฮ็ดบัตรเฮ็ดบัตรสปอร์ตไปทำงานอยู่ไทย ไปพี่น้องฝั่งไทยเฮาเนาะ เต้เฮียนี่ ข้อยเชื่อว่าแต่บางคนนี่แต่ละส่วนใหญ่นี่เพิ่นบ่ถามอีกว่าเฮาเรียนจบหยังบ่ เรียนเขียนเป็นบ่อ่านเป็นบ่เพิ่นถามเพิ่นถามอยู่แต่เพิ่นก็รับย้อนว่าเพิ่นพี่น้องฝั่งไทยเฮานี่มีน้ำใจว่าเพิ่นมีตนสงสารเนาะและกับพี่น้องฝั่งลาวเฮานี่ก็ คนลาวเฮานี่ก็คันว่าได้เฮ็ดเวียกแล้ว ตั้งใจเฮ็ดพี่น้องเอ้ยเนาะ ส่วนใหญ่นี่ตุสิทธิ์ว่าน้องไปไทยแต่ละคนตั้งใจเฮ็ดแล้วก็ สามารถสู่เวียกสู่งานได้พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่จี้เฮียเพิ่นบางคนนี่ก็เพิ่นก็ ดีแล้วก็เพิ่นก็แพงเฮานำพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเพราะว่า ว่ารวมๆแล้วก็ถ้าบ่มีพี่น้องทางฝั่งไทยเฮานี่แม่น ยากยากยากพี่น้องเอ้ยยาก เนาะ ยากหรือว่ายากเติบอันนี้คือบางคนไปไทยนี่พี่น้อง อยู่บ้านตุสิทธิ์นี่บางคนบ่ได้มีหยังเลย บ่ได้มีหยังเนาะเป็นหนี้อีกซ้ำไปนะ บัดนี้พอไปไทยปุ๊บ ไปไทยปุ๊บเนาะประมาณปีหนึ่งสองปีหรือว่าสี่ห้าเดือนส่งเงินมาใช้หนี้ ส่งเงินมาให้พ่อให้แม่ ส่งเงินมาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซาน บางคนซื้อดิน เฮ็ดเฮือนบางคน บางคน ซื้อรถอีกพี่น้องเนาะ ซื้อรถอีกรถจักรรถไทย รถใหญ่รถกระบะนะพี่น้องรถปิกอัพอย่างนี้ มีอันนี้เห็นคะกับตาจังกล้าว่าได้พี่น้องเนาะ จังกล้าว่าได้ เพราะฉะนั้นในความคิดของตุชิตตุชิตโบเคยประมาทพี่น้องทางฝั่งไทยเลยพี่น้องทางฝั่งไทยนี่ถือว่ามีบุญคุณต่อพี่น้องชาวลาวเฮาหลายพี่น้องเนาะเพิ่นแปลว่าซอยลายอะนะซอยลายคือในช่วงนี้ที่ว่า เศรษฐกิจแบบนี้ย่ำแย่แบบนี้นี่เฮ็ดหยังก็บ่ได้เลยพี่น้องเอ้ยเงินก็เฟ้อ ใครในแต่ว่าว่าไปทำงานอยู่ไทยพอได้เงินเดือนมา ฝากมาแบบฝากมาแบบแตกมาได้หลายเลยพี่น้องเนาะพอได้ซอยแบบนั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าสิเฮ็ดสิสร้างหยังกะคือว่ายากช่วงนี้พี่น้องคือเงินกะ เมื่อก่อนเนาะพี่น้องเนาะเงินนี่กะเงินเฟ้อเนาะ คือเมื่อก่อนเงินนี่พันหนึ่งเนาะพันบาทนี่ ต่อกับ สองแสนห้า สองแสนห้าสิบ สองแสนห้าหมื่นนะนะพี่พี่น้อง ต่อพันบาทพี่น้องเลยเนาะ เปิดพัดลมก่อนพี่น้องสองแสนห้าหมื่นนะต่อพันบาทพี่น้องเลยเนาะ อันนี้นะพันบาทนะต่อหกแสน หกแสนห้าหมื่นพี่น้องขึ้นเอา ปกติเพราะว่าโลกแต่ว่ามัน กับเศรษฐกิจลาวเฮาช่วงนี้กะ ยังบ่เข้าที่แหละพี่น้องเนาะทางใดกะฝากเป็นกำลังใจให้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ ที่ออกมาว่านี่ก็คือตุชิตก็อยากขอบคุณพี่น้องฝั่งไทยเนาะส่วนหลาย เอฟ ซี ตุชิตนี่แม่นอยู่ฝั่งไทยเบิดโทรมาให้กำลังใจโทรมา อ่าพูดมาคุยมาแนะนำต่างๆส่งเงินส่งคำมาให้เป็นค่า เป็นค่าน้ำมัน เป็นค่ากินบางคนเนาะส่งมาเป็นกำลังใจให้ตุชิต ให้กำลังใจตุชิตให้ตุชิตไปช่วยเหลือคนยากคนจนและให้ตุชิตมีน้ำมันใส่ไปหันไปนี่ตุชิตก็ขอบคุณหลายๆเด้อขอให้ทุกคนที่อ่าเป็น เอฟ ซี ตุชิตขอให้มีสุขภาพแข็งแรงอะไรตุชิตก็สิบ่เฮ็ดให้ผิดหวังสิเฮ็ดให้เต็มที่และก็เฮ็ดให้ดีที่สุดพี่น้องเนาะ แล้วก็ตุชิตยกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งครับพี่น้องเนาะก่อนจะจบคลิปก็คือว่า คือในกรณีที่ว่ากระแสที่ว่าหักข้ามโขงนี่นะพี่น้องเนาะหักข้ามโขงนี่ ตุชิตว่า มันเป็นความพอใจของ แต่ละบุคคลเนาะแต่ละผู้ใหญ่แต่ละท่านพี่น้องเอ๋ยเนาะ ที่ที่เพิ่น ฝากเงินฝากคำมาให้เพิ่นก็บ่ได้ถูกบังคับถูกบีบบังคับถูกตัวถูกมาอย่างเลย เพิ่นก็ได้ล้มได้คุย กับอ่าแต่ละคนที่เพิ่นจะโอนเงินมาให้ เพราะว่าเงินเพิ่นมีอยู่แล้วพี่น้องเอ๋ยเนาะเงินคำเพิ่นมีอยู่แล้วเพิ่นรวยอยู่แล้วแล้วเพิ่นเห็นถ้าเฮา ถ่ายคลิปออกไปเฮา เฮาบอกว่า ครอบครัวนี่ทุกข์ยากเรื่องหยังเนาะขาดเรือหยัง บางคนเพิ่นก็บ่ได้ถามเพิ่นเอาเงินให้เอาไปให้เขาช่วยเหลือเขา เพิ่นก็บ่ได้ เว้าอีหยังหลายอีก คนให้เพิ่นก็มีความสุขเฮาผู้รับแล้วก็ผู้เอาไปมอบเฮาก็มีความสุขอีกพี่น้องเนาะ ประมาณนั้นพี่น้องอันนี้ก็คือแต่ว่าห้ามบ่ได้บางคนที่ว่าเขาอาจจะบ่มักเนาะพี่น้องเนาะเขาอาจจะบ่มักในคลิปของตุชิตบ่ในคลิปในคอนเทนต์ตัวนั้นบ่เขาบ่มักเพิ่นบ่มักเพิ่นก็เลยคอมเมนต์คอมเมนต์มาอ่าในทำนองลบๆแน่ก็บ่ว่ากันเนาะก็บ่ได้ห้ามพี่น้องคอมเมนต์ได้แต่ตุชิตก็จะขอบใจที่คอมเมนต์ดีๆคอมเมนต์ให้กำลังใจเนาะตุชิตจะ เก็บมาเป็นกำลังใจพี่น้องเนาะ อ่าแล้วก็ ก็คือว่า ช่วงนี้ก็ มันเป็นช่วงหน้าฝนแน่พี่น้องเนาะไปทางใดกันเนี่ยบ่เลยบ่ได้ไปซอยเรือทางใดไกล การได้ถ่ายคอนเทนต์เกี่ยวกับอันภาคคำโค้งนี่แน่ก่อนมันใกล้เฮือนเจ้าของพี่น้องเอ๋ยเนาะ ของท่านนั่นพี่น้องเอ๋ย อ่าสุดท้ายนี่ก็ บ่มีอย่างเนาะพี่น้องเนาะให้พี่น้อง เอฟ ซี มีแต่คำอวยพรก็ขอให้เนาะทุกคนจงมีสุขภาพแข็งแรงพี่น้องเอ๋ยเนาะมีความสุขหลายๆพี่น้องเอ๋ยเนาะ ตุสิทธิ์ก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆบ่มีบ่มีอย่างตอบแทนอะไรพี่น้องเอ๋ยเนาะนอกจากคำขอบคุณแล้วก็ขอบใจพี่น้องเอ๋ยเนาะแล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องฝั่งไทยเด้อพี่น้องเนาะคือช่วงนี้ก็ เบิ่งข่าวอยู่เด้อพี่น้องเด้อเนาะก็อยู่ตนสงสาร เห็นใจตำรวจผู้ที่ว่าเพิ่นสูญเสียอยู่พี่น้องเนาะตุสิทธิ์ก็เบิ่งข่าวติดตามแล้วก็ จนน้ำตาตกน้ำผู้แหละพี่น้องเนาะ เห็นแล้วก็เสียใจน้ำพี่น้องเลยจังใดก็ขอให้ผ่านได้ผ่านไปไวๆเนาะ ตุสิทธิ์ก็เป็นอย่างบ่ได้คือกันอีกมีแต่ส่งกำลังใจให้เด้อพี่น้องเนาะขอให้ผ่านได้ไวๆเด้อเนาะ พี่น้องตุสิทธิ์ก็ขออวยพรให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนพี่น้องเลย บางทีก็เมื่อยอยู่พี่น้องแต่ก็ยังสู้ไหวเมื่อยท้อครับคำบอกคำว่าเนาะพี่น้องเนาะบางทีเขาเฮ็ดดีกะยังมีคำบอกอยู่แต่กะบ่เป็นอย่างห้ามบ่ได้รู้สึกแต่สิเฮ็ดดีต่อต่อไปพี่น้องขอบคุญขอบคุณหลายๆคนที่เข้ามาคอมเมนต์อ่าคอมเมนต์อุ่นแห้งนะกะบ่เป็นอย่างตุชิตก็รับได้เนาะแต่สิเอาไปแก้ไขเป็นถ้าว่าผิดพลาดพี่น้องเนาะอ่าคำพูดคำพูดคำจาคำบอกอันใดที่ผิดพลาดไปตุชิตก็ขอโทษขออภัยหลายเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องเอ้ยอ่ะสุดท้ายนี่ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็บ่ข้ามโฆษณาให้ตุชิตแด่พี่น้องเอ้ยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ตุชิตเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยสุดท้ายนี่ก็ตุชิตก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง